เกมวีคที่ สิบสอง คู่ระหว่าง Aston Villa เปิดบ้านและกันมาเยือน Brighton นะครับนะคู่นี้นะฮะ ผลงานช่วง ห้า เกมหลังสุดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกเป็นอย่างไรกันบ้างนะครับนะโอ้โหเห็นแล้วมันช่างแดงซะเหลือเกินนะครับนะแดงซะเหลือเกินทั้งฝั่งของเจ้าบ้าน Aston Villa นะครับก็ทำการปลด ดีนสมิธนะครับแล้วก็แต่งตั้งสตีเฟนเจอราร์ดเป็นผู้จัดการทีม นะครับเส้นผลงานอันย่ำแย่ของ Aston Villa นะครับห้าเกมหลังสุดในศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกตั้งแต่เกม week ที่ เจ็ดถึงสิบเอ็ด นะครับก็แพ้รวดและก่อนหน้านั้นอีกนะครับนั้นซึ่งห้าเกมหลังสุดคือแพ้รวดนะครับเกม week ที่ เจ็ด แพ้สเปอร์ หนึ่งสอง week ที่ แปด แพ้วูฟ สองสาม week ที่ เก้า แพ้อาร์เซนอล หนึ่งสาม week ที่ สิบ แพ้เวสต์แฮม หนึ่งสี่ week ที่ สิบเอ็ด แพ้เซาท์แฮมป์ตัน ศูนย์หนึ่ง ครับส่วนทางฝั่งของ Brighton นะครับนะห้าเกมหลังสุดนะครับออกลูกเสมอเยอะนับเสมอสี่แพ้แค่หนึ่งโดยในเกม week ที่ เจ็ด นั้นเสมอกับอาร์เซนอล ศูนย์ศูนย์ เกม week ที่ แปด เสมอนอริช ศูนย์ศูนย์ เกม week ที่ เก้า แพ้แมนซิตี้ หนึ่งสี่ เกม week ที่ สิบ เสมอลิเวอร์พูล สองสอง และล่าสุดเกม week ที่ สิบเอ็ด เสมอกับ สาริกาดงนิวคาสเซิลไปหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับเราไปดูกันหน่อยครับว่า ฤดูกาลนี้นะครับ Aston Villa ตอนนี้นะครับอยู่อันดับที่ สิบหก ของตารางคะแนนส่วนทางฝั่งของ Brighton นั้นอยู่อันดับ เจ็ด ของตารางคะแนนพรีเมียร์ลีกนะครับนะบริษัทรับพนันถูกกฎหมายให้ตัวเลขมาถือว่าสูสีครับนะไม่หนีกันมากนะครับแต่ว่าแอบแอบเอ็นเอียงไปทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับบอลเป็นโค้ชนะครับนะอย่างที่ทราบครับว่า ตัวเลขยิ่งน้อยคาดการณ์ว่าโอกาสชนะยิ่งสูงนะครับนะก็ ทางนะครับนะบริษัทรับพนันถูกกฎหมายบริษัทรับพนันถูกกฎหมายก็เอ็นเอียงไปทางฝั่งของเจ้าบ้านนะครับด้วยเล่นเป็นเจ้าบ้านด้วยบอลเปลี่ยนโค้ชด้วยแต่นะครับ Brighton ก็ นะก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันก็ไปดูกันหน่อยครับว่าคู่นี้นะครับในช่วงสามฤดูกาลหลังสุดเป็นอย่างไรกันบ้างซึ่งแน่นอนครับสามฤดูกาลหลังสุดผู้จัดการทีมณปัจจุบันก็อย่างที่ทราบครับนะก็เปลี่ยนแปลงไปแล้วแต่เราก็ดูประกอบไปนะครับนะเผื่อ เพื่อนๆอาจจะเห็นอะไรบางอย่างนะครับนะนักเตะอาจจะเป็นคนละคนคนละชุดผู้จัดการคนละคนแต่ก็นะครับนะก็ถือว่ามันก็เป็นบางครั้ง ถ้ายังเป็นผู้จัดการทีมคนเดิมนักเตะชุดเดิมก็อาจจะพอจะอ้างอิงอาจเหมือนกับแพ้ทางอะไรกันได้ประมาณนั้นนะครับอ่ะไปดูกันหน่อยในฤดูกาลเอ่ ย้อนกลับไปสามฤดูกาลนะครับโอ้โหไปเจอกันนู่นครับฤดูกาล สองพันสิบหก สิบเจ็ด คู่นี้เคยเจอกันในนู่นนะครับนะศึกแชมเปี้ยนชิพนะครับนะศึกแชมเปี้ยนชิพโอ้งั้นไกลไปย้อนกลับมาใกล้ๆหน่อยย้อนไปฤดูกาลที่แล้วดีกว่านะครับสองฤดูกาลที่แล้วฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ แล้วก็ ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด นะครับซึ่งในฤดูกาล สองพันสิบเก้า สองพันยี่สิบ เกมแรกนะครับนะ Aston Villa เปิดบ้านเอาชนะ Brighton ไปสองประตูต่อหนึ่งเกมที่สองของฤดูกาลนะครับก็เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง นะครับที่บ้านของของ Brighton ฤดูกาล สองพันยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด เกมแรกนะครับ Aston Villa แพ้คาบ้านให้กับ Brighton หนึ่งสอง เกม week ที่สองของฤดูกาลก็เสมอกัน ศูนย์ศูนย์ ที่บ้านของ Brighton นะครับนะใน ก็ถือว่านะครับนะ รู้ไว้ใช่ว่าเฉยๆครับเราไปดูนี่ครับที่ว่าอาจจะมีการแพ้ทางกันได้หรือไม่ผู้จัดการทีมครับนะอาจจะแพ้ทางคงจะไม่แพ้ทางครับเพราะว่าเจอราร์ดยังไม่เคยคุมทีมนะครับนะเจอกับ Brighton เลยไม่ว่าในอาชีพผู้จัดการทีมแล้วก็ ยังไม่เคย เจอกับนะครับนะไม่เคยเจอกับผู้จัดการทีมของ Brighton นะครับนะอย่าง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 ผมขอดูชื่อหน่อยเกแฮมพอตเตอร์คู่นี้ก็ยังไม่เคยเจอกันเลยแต่ส่วนทางเกแฮมพอตเตอร์นั้นนะอาชีพเป็นผู้จัดการทีมเคยคุมทีมนะครับนะพบ Aston Villa ทั้งหมดแปดครั้งผลปรากฏว่าชนะสองเสมอสองแพ้สี่นะครับนะก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่แต่ว่านะครับบอลเปลี่ยนโค้ชอะไรเกิดขึ้นได้ Brighton ก็ไม่ธรรมดานะครับอย่างที่ทราบว่าตอนนี้ Brighton นั้นอยู่อันดับเจ็ดของตารางคะแนนนะครับนะก็ถือว่าอยู่ท่อนบนเหมือนกันส่วนนักเตะที่ชอบทำประตูทีมตรงข้ามนะครับนะยังมีหลงเหลือในชุดปัจจุบันบ้างไหม เอ่อ อาจารย์ยัง <laughs> นะครับมีอาจารย์ยังครับที่น่าจะหลงเหลืออยู่นอกนั้นก็ ไม่อยู่แล้วนะครับนะแจ็คกิลลิตก็ย้ายไปแมนซิตี้แล้วนะครับอาจารย์ยังก็ไม่ได้การันตีตัวจริงดังนั้นนะครับก็ถือว่าเหมือนกับล้างกระดานครับเราไปดูกันหน่อยครับว่านักเตะคนไหนที่ ถ้าผมจำเป็นต้องเลือกใช้บริการไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ Aston Villa หรือ Brighton นะครับนะชั่วโมงนี้นักเตะคนไหนที่น่าจับตามองและน่าพิจารณาเรียกเข้าสู่ทีมกันบ้างนะครับนะไปดูทางฝั่งของเจ้าบ้านอย่าง Aston Villa กันก่อนครับแน่นอนครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมครับมาร์ติเนสครับฤดูกาลนี้นะราคาอยู่ที่ ห้าจุดห้า ครับทำผลงานส่วนตัวไปแล้วนะครับทั้งฤดูกาล สิบเอ็ด เกม week ที่ผ่านมาเนี่ยนะครับนะลงเป็นตัวจริงถึง สิบ เกมนะครับหายไปเกมเดียวช่วงรับใช้ทีมชาติสักอย่างนะครับเกี่ยวกับอะไรสักอย่างมาตรการก็เก็บไปแล้วสาม clean sheet นะครับนะก็อย่างที่ทราบครับ Aston Villa นะครับ เก็บไปได้แค่สาม clean sheet เพราะผลงานนะครับส่วนมากก็ออกลูกแพ้นะครับไม่อย่างนั้นคงไม่เปลี่ยนผู้จัดการทีมนะครับนะก็แต่ก็ยังเป็นมือหนึ่งของทีมครับถ้าสนใจใช้บริการผู้รักษาประตู Aston Villa ก็มาติเนสครับนะแล้วก็มีเอ่อหนึ่งเซฟจุดโทษอ่าใช่ไหมเอ่ยผมดูก่อนเอ่อ พี เอส พี เอส พี เอส อ่าใช่ใช่ใช่ถ้าผมจำไม่ผิดหนึ่งเซฟจุดโทษครับนะเกมที่เจออาร์เซนอลอ่าใช่ครับนะก็คือเก็บไปสาม clean sheet กับหนึ่งเซฟจุดโทษนะครับผมจำได้เกมนั้นนะครับนอ โอบามายองยิงจุดโทษไม่เข้านะครับนะ หรือรู้สึกว่ายิงไม่เข้าแล้วก็มาซ้ำได้หรือยังไงถ้าจำไม่ผิดนะครับผมอ่ะแต่ก็นะครับมาติเนสมือหนึ่งของทีมฮะส่วนกองหลังอ่ากองหลังชั่วโมงนี้ก็คงต้องยกให้กับ นะไม่รู้ว่าผู้จัดการทีมมันเจอหลาดจะเลือกใช้ใครยังไงแต่เชื่อว่าคงจะเอ็นเอียงอิงไปทางนักเตะนะครับนะตัวเดิมๆก่อนแล้วค่อยปรับเปลี่ยนกันไปนะครับก็เลยมองไปที่นะครับคู่เซนเตอร์ซ้ายขวาคนแรกก็ต้องยกให้กับแคสครับนะฤดูกาลนี้ก็ลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องครับนะในทั้ง สิบเอ็ด เกม ผลงานส่วนตัวทำไปแล้ว หนึ่ง ประตู สี่ clean sheet นะครับหนึ่งประตู สี่ clean sheet แล้วก็ราคาอยู่ที่ ห้าจุดหนึ่ง นักเตะตำแหน่งแบ็คขวาวิงแบ็คขวาครับตัวต่อไป นะครับนะ แมตต์ทาร์เก็ตนะครับนะแมตต์ทาร์เก็ตนักเตะตำแหน่งแบ็คซ้ายวิงแบ็คซ้ายนะครับนะริมเส้นทางด้านซ้ายในตำแหน่งกองหลังนะครับนะเล่นแบ็คซ้ายได้วิงแบ็คซ้ายได้แล้วแต่ผู้จัดการทีมจะใช้มานะครับนะลงตัวจริงก็ต่อเนื่องครับแต่ช่วงต้นฤดูกาลอาจจะหายไปหน่อยนะครับหลังจากนั้นเกม week ที่สามเป็นต้นมาก็ตัวจริงยาวๆครับผลงานส่วนตัวฤดูกาลนี้ทำไปแล้วหนึ่งแอสซิสต์เก็บไปสอง clean sheet ครับกับแมตต์ทาร์เก็ตราคาอยู่ที่ สี่จุดเจ็ด ครับและตัวต่อไปนะครับเซนเตอร์ อย่างไทรอนมิงนะครับนะไทรอนมิงฤดูกาลนี้ก็ทำผลงานไปแล้วสองแอสซิสต์เก็บไปสาม clean sheet ราคาอยู่ที่ สี่จุดเก้า ครับส่วนในตำแหน่งตัวรุกตอนนี้นะครับก็เอ่อ ยังคงเจ็บกันต่อไปครับนะหมดคู่แข่งไปหนึ่งฮะ แดนนี่อิงนะครับยังไม่ทราบว่าจะกลับคืนสนามเมื่อไหร่ดังนั้นก็เหลือกองหน้าตัวเดียวที่นะครับนะฝากความหวังได้ครับนะโอเล่วักกินครับยืนหนึ่งในกองหน้าช่วงนี้นะครับนะเขาจะกลับมาเป็นเดอะแบกของทีมหรือไม่ครับโอเล่วักกินตอนนี้ราคาอยู่ที่ เจ็ดจุดสาม ฤดูกาลนี้ทำไปแล้วนะครับนะสองประตูหนึ่งแอสซิสต์ครับนะโอเล่วักกินตัวรุกตัวต่อไปนะครับนะตัวรุกตัวต่อไปของ Aston Villa นะ Aston Villa นะครับนะ ช่วงนี้นะครับก็คงต้องยกให้นี่ฮะ อ่าอีกหนึ่งตัวแต่ว่าอย่างที่ทราบครับบอลเปลี่ยนผู้จัดการทีมไม่รู้ผู้จัดการทีมจะเลือกใครดังนั้นตามข่าวตามบทสัมภาษณ์ให้ดีนะครับนะมีความเสี่ยงสูงนะแต่ว่าคิดว่านักเตะ นะมันคุณภาพ มันก็ต้องได้รับโอกาสลงสนามนะครับนะก็คงต้องเชื่อไปที่ เอายืนยืนหนึ่งไปแล้วโอเลวัตกินตัวต่อไปครับนะคิดว่านะครับนะเป็นนักเตะที่ถือว่าผมเห็นในไฮไลท์แล้วก็ดูสดในบางครั้งนะครับลีออนเบลลี่นะครับก็ถือว่าน่าจับตามองนะครับนะหวือหวาถ้าผมจะเป็นต้องเลือกให้ติดแคนดิเดตหนึ่งในสามมาฤดูกาลนี้ทำไปแล้วหนึ่งประตูนะครับสามแอสซิสต์นะครับหนึ่งประตูสามแอสซิสต์ราคาที่ หกจุดสี่ และตัวต่อไปเนี่ยผมลังเลระหว่างบูเอนเดียนะครับนะกับนี่ฮะกองกลางอย่างเอ่อผมขอดูชื่อหน่อยกองกลางอย่างจอห์นแม็กกินนะครับแม็กกินเนี่ยน่าจะการันตีตัวจริงแหละแต่ว่าอย่างที่ทราบแม็กกินไม่ใช่ตัวลุกจ๋าๆครับนักเป็นตัว อารมณ์เหมือนแบบซูเชกเหมือน จอร์ตินโญ่ครับที่คอยสอดแทรกขึ้นมายิงแต่ว่าหลังๆก็ทำผลงานได้ดีก็ถือว่าเป็นกองหลังที่โทษทีครับถือเป็นกองกลางที่ ทำคะแนนได้มากสุดในตำแหน่งกองกลางนะครับนะวักกินเนี่ยคือฤดูกาลนี้ทำไปแล้วถึงสองประตูหนึ่งแอสซิสต์นะครับนะกับวักกินหรืออีกหนึ่งตัวอย่างบูเอนเดียนะครับนะที่ Aston Villa นะครับซื้อมาจากนอริชซิตี้นะครับแต่ว่าฤดูกาลนี้ก็ยังเพิ่งทำได้แค่หนึ่งประตูกับหนึ่งแอสซิสต์เท่านั้นแต่ว่าก็ได้รับโอกาสลงสนามอย่างต่อเนื่องดังนั้นนะครับนะก็ได้หมดนะครับถ้าถามผมผมอาจเอ็นเอียงไปทางบูเอนเดียมากกว่านะครับนะแต่ว่าบอลเปลี่ยนโค้ชไม่รู้ว่ากุนซืออย่างเจอราร์ดจะเอายังไงนะครับก็ต้องติดตามข่าวสารกันให้ดีแต่ผมคงเอ็นเอียงไปทาง ตัวรุกทั้งสามตัวนี้ยืนหนึ่งสบายใจสุดคิดว่าน่าจะเป็นโอเล่วักกินแหละครับนะดังนั้นถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจใช้บริการนักเตะของ Aston Villa ไม่ว่าจะเป็นตำแหน่งตัวรุกหรือตัวรับก็ลองพิจารณากันให้ดีนะครับตามรายชื่อชุดนี้ได้ครับลองเอาไปเป็นตัวเลือกแล้ววิเคราะห์กันดูนะครับว่าจะอย่างไรนะครับนะแต่บอลเปลี่ยนโค้ช อะไรเกิดขึ้นได้นะครับอ่ะไปดูทางฝั่งผู้มาเยือนกันบ้างฮะทางฝั่งของ Brighton อ่าทางฝั่งของ Brighton นะครับนะแล้วก็อย่าลืมบอกนะครับนักเตะที่ขึ้นแดงๆเหลืองๆอย่างนี้นะครับนะก็อย่าหลงเพื่อนๆอย่าหลงเรียกเข้าสู่ทีมนะครับมีอาการบาดเจ็บอยู่ดังนั้นไปดูกันต่อครับทางฝั่งของผู้มาเยือนอย่าง Brighton นะครับช่วงหลังๆ Brighton เนี่ย นะก็ไม่ธรรมดาเหมือนกันนะครับนะแต่ว่าด้วยการขาดหายไปของผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมอย่างซานเชสนะครับไม่รู้ว่าจะกระทบหรือไม่แต่ว่า Brighton เนี่ยขึ้นชื่อเรื่องเกมรับเหมือนกันนะครับนะซานเชสเพื่อนๆอย่าหลงเลือกเข้าสู่ทีมนะครับก็ติดโทษแบนหนึ่งเกมนะครับนะก็คงลงในเกม week ที่จะเจอกับ week ที่สิบสองที่จะเจอกับ Aston Villa ไม่ได้นะครับก็เลยไม่รู้ว่าซึ่งถ้าดูจากนะครับนะ ข้อมูลเก่าๆที่ผม search ดูเนี่ยผู้รักษาประตูนะครับนะอาจจะเป็นเจสันนะครับนะเจสันสตีลนะหรือสตีลนะครับหรือเนี่ยครับ ก็มีกระแสมาเหมือนกันนะครับผู้รักษาประตูอีกคนหนึ่งนะครับนะ เชอร์เพน นะครับก็เลยไม่รู้ว่า ใครจะขึ้นมาเป็นนะครับนะมือหนึ่งในเกมอ่ามาเป็น ผู้รักษาประตูเกมที่จะเจอกับ Aston Villa ดังนั้นเราซึ่งถ้าจัดทีมใน จี จี เนี่ยคิดว่าคนไหนไม่ชัวร์เราก็อย่าเพิ่งไปเสี่ยงนะครับนะอย่างน้อยๆเลือกนักเตะที่ได้โอกาสลงสนามไว้ก่อนดังนั้นก็เลยขอพักไว้ในตำแหน่งกองผู้รักษาประตูของ Brighton เรามาดูกันที่กองหลังดีกว่าครับนะกองหลังของ Brighton นะครับชั่วโมงนี้ยืนหนึ่งยังไงคงต้องยกให้กับลูอิสดังครับกัปตันทีมไม่เจ็บไม่ป่วยลูอิสดังครับนะฤดูกาลนี้อาจจะยังไม่มีทำประตูหรือแอสซิสต์แต่ก็สามารถเก็บไปได้ทั้งหมดสี่ clean sheet ครับตัวจริงอย่างต่อเนื่องทุกเกมนะครับตัวต่อไป นะก็มองไปที่เชนดัฟฟี่ครับนะเชนดัฟฟี่ อ่าตัวนี้เชนดัฟฟี่ตอนนี้ราคาดีขึ้นไปที่ สี่จุดสี่ แล้วนะครับก็เป็นกองหลังอีกหนึ่งตัวนะครับที่ ฤดูกาลนี้นะครับนะช่วงที่ผู้ นักเตะคนอื่นบาดเจ็บนะครับดัฟฟี่ได้รับโอกาสลงสนามเป็นตัวจริงได้กลับมาเป็นตัวจริงอีกครั้งแต่เมื่อก่อนเนี่ยเขาก็คือเป็นตัวจริงเป็นตัวหลักของทีมแต่ว่าก็หายไปอยู่นะครับอยู่ช่วงหนึ่งนะครับช่วงฤดูกาลที่เนี่ยครับยี่สิบฤดูกาลที่แล้วนี่คือไม่ได้ลงสนามเลยดีกว่านะครับนะแล้วก็ช่วงปลายๆฤดูกาล สองพันสิบเก้า ยี่สิบ ก็ลงสนามนะครับนะ ถ้านับเป็นเกมทางก็พันกว่าชั่วโมงแต่ก่อนหน้านั้นเนี่ยคือตัวจริงนะครับนะยาวๆแต่ว่าในฤดูกาลนี้ก็ได้รับโอกาสนะครับวันนี้ตัวจริงกลับมาอีกครั้งก็เลยคิดว่าแล้วก็มีโอกาสนะครับนะเห็นหลายๆจังหวะขึ้นไปทำประตูลุ้นทำประตูก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจราคาไม่แพงครับฤดูกาลนี้เชนดัฟฟี่ทำไปแล้วหนึ่งประตูหนึ่งแอสซิสต์เก็บไปสี่ clean sheet ครับราคาอยู่ที่ สี่จุดสี่ และตัวต่อไปครับนะที่ คิดว่าน่าสนใจครับนักเตะตำแหน่งแบ็คขวาคูคูเลล่าหรือเปล่าถ้าผมจำไม่ผิดเริ่มจำชื่อได้หรือยังดูซิอ่ะคูคูเลล่าใช่ครับนะฤดูกาลนี้นะครับนะหลังจากที่ นะย้ายมานะครับตั้งแต่เกมวิที่สี่ลงสนามเป็นตัวจริงอย่างต่อเนื่องนะครับผลงานส่วนตัวก็ทำไปแล้วทั้งหมดสาม clean sheet นะครับเล่นในตำแหน่งแบ็กซ้ายวิงแบ็กซ้ายได้นะครับราคาอยู่ที่ ห้าจุดศูนย์ นะครับนะนี่ก็เป็นนักเตะตำแหน่งตัวหลังที่กองหลังที่น่าสนใจแต่อีกหนึ่งตัวครับนะที่น่าสนใจหายเจ็บกลับมาแล้วได้รับโอกาสลงสนามนะครับเป็นตัวจี๊ดเลยผมชอบครับกับแลมตี้ครับนะราคาที่ สี่จุดสี่ เล่นในตำแหน่งแบ็คขวาวิงแบ็คด้านขวานะครับถือว่าน่าสนใจเลยนะครับนะน่าสนใจซึ่งนะครับนะซึ่ง ตำแหน่งที่แลมตี้เล่นเนี่ย เติมเกมรุกสูงมากครับจึงเป็นนักเตะที่น่าสนใจผมก็เลยคิดว่า ก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจครับก็จะฆ่าชื่อทิ้งไปไม่ได้แต่ห่วงอย่างเดียวก็เรื่องอาการบาดเจ็บครับตัวเล็กเปราะแต่ว่าถ้าเลือกใช้แค่เกม week เดียวเนี่ยก็น่าสนใจนะครับสุดท้ายก็ ชอบหมดเลยทั้งสี่ตัวนะครับนะหรือถ้า เอา safe safe หน่อยนะครับอาจจะตัดนะครับดัฟฟี่ออกไปก็ได้ แล้วก็เลือกลูอิสดังเลือกแบ็กอ่าวิงแบ็กซ้ายวิงแบ็กขวาอย่างคูคูเรล่าแล้วก็แลมตี้ก็ได้นะครับนะดังนั้นนะก็สู่ที่เพื่อนๆครับว่าสนใจจะใช้นักเตะคนไหนแต่ถ้าสบายใจสุดลูอิสดังอาจจะเงียบๆอารมณ์เหมือนรูเบนดีอาร์ตของแมนซิตี้ครับนะอาจจะไม่หวือหวาโฉงฉางแต่ก็ลุ้น clean sheet ลุ้นทำประตูแบบมีคะแนนแบบติดไม้ติดมืออยู่เรื่อยๆนะครับนะ แต่ก็สุดท้ายครับเพื่อนๆสนใจใช้คนไหนก็ลองพิจารณาเลือกตัวที่รักตามงบประมาณได้เลยนะครับผมตัวต่อไปครับในตำแหน่งตัวรุกของ Brighton นะครับทอสซานะครับก็ต้องยกให้ในตำแหน่งตัวรุกชั่วโมงนี้นะครับนะเหมือนว่า ผู้จัดการทีมจะดันขึ้นไปเล่นเป็นกองหน้านะครับนะอย่างทอสซานะครับทอสซาหรือเทาเส้นทอสซาใช่ไหมอ่าทอสซาถูกต้องแล้วครับนะผมจะเริ่มจำสับสนกับเทาเส้นของคริสตัลพาเลซทอสซาราคาอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับฤดูกาลนี้ก็ทำไปแล้วสามประตูหนึ่งแอสซิสต์นะครับราคาอยู่ที่ หกจุดห้า นะครับนะก็เป็นอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจแล้วก็ทำประตูนะครับนะสองเกมติดๆแล้วนะครับนะทอสซา และตัวต่อไป ในตำแหน่งตัวรุกของ Brighton นะครับนะ โมเปเนี่ยนะหลังๆมาเนี่ยคือเหมือนว่าจะไม่ได้รับโอกาสนะครับนะได้รับโอกาสมาช่วงต้นฤดูกาลแต่หลังๆเหมือนผู้จัดการทีมเพราะโมเปแกยิงทิ้งยิงขว้างครับนะใช้โอกาสเปลืองก็เลยไม่รู้ว่ายังไงดังนั้นพักไว้ก่อนรอให้กลับมาก่อนแล้วค่อยว่ากันดังนั้นก็เลยมองว่าเอาชัวร์ๆนะครับคอสเกาโกสดีกว่าฮะนักเตะในตำแหน่งกองกลางตัวรุกอีกหนึ่งตัวครับราคาอยู่ที่ ห้าจุดเก้า ฤดูกาลนี้ก็ทำไปแล้วนะครับสองแอสซิสต์นะครับแต่ถึงเกมล่าสุดจะหายไปแต่คิดว่า เอ่อ ข้อดีของคอสกาโก้อีกหนึ่งอย่างคือรู้สึกว่าจะรับหน้าที่ยิงจุดโทษของทีมด้วยนะครับแต่ว่าถ้าถามสบายใจสุดในตำแหน่งตัวรุกของ Brighton เนี่ยชั่วโมงนี้ยืนหนึ่งก็คงต้องยกให้ทอสซาครับนอกนั้นมีความเสี่ยงหมดเลยนะครับนะมีความเสี่ยงหมดเลยหรือนักเตะตัวอื่นที่ ลงสนามอย่างต่อเนื่องอย่างอารันลาลาน่าก็อย่างที่ทราบครับไม่ใช่ตำแหน่งตัวรุกจ๋าๆอย่างที่เราทราบว่า Brighton นะครับตัวรุกก็ไม่ได้ยิงประตูเป็นกอบเป็นกำอะไรมากหลักๆก็จะเน้นไปที่นักเตะในตำแหน่งกองหลังที่เราจะเลือกใช้บริการนะครับฝากความหวังจากกองหลังเป็นส่วนใหญ่เพราะว่าถือว่าเป็นทีมที่กองหลังราคาถูกและพอจะไว้วางใจได้ส่วนในตำแหน่งตัวรุกชั่วโมงนี้เนี่ย โอ้โหถ้าถามกันจริงๆเนี่ยนะครับแม้แต่คอสกาวโกสซึ่ง เกมวิที่แล้วเนี่ยหายไปนะครับแต่เชื่อว่า ยืนหนึ่งสบายใจสุดทอสซาลองลงมาก็เป็นคอสกาวโกสครับนะหรือถ้าให้ดีก็คือไปใช้กองหลังดีกว่าสุดท้ายแล้วก็อำนาจตัดสินใจเด็ดขาดก็อยู่ที่เพื่อนๆครับแต่ถ้าถามผมถ้าผมจะเป็นต้องเลือกใช้บริการผมก็จะมองไปที่นักเตะชุดนี้นะครับทั้งตำแหน่งตัวรุกก็ตัวรับของ Brighton ครับและนี่ก็เป็น นักเตะของ Brighton ที่น่าสนใจและพิจารณาเรียกเข้าสู่ทีมครับผมผ่านพ้นไปสำหรับคู่ที่สองระหว่าง Aston Villa พบกับ Brighton ครับและนี่คือข้อมูลทั้งหมดที่นำมาฝากเพื่อนๆกันครับขอให้สนุกกับการจัดทีมแฟนตาซีพรีเมียร์ลีกไม่ว่าจะเป็นของ GG LIVE หรือ Fantasy Premier League Official นะครับขอให้เพื่อนๆทุกๆท่านโชคดีเรียกนักเตะได้ถูกทีมถูกตัวและใส่กัปตันได้ถูกคนนะครับขอบคุณทุก subscribe ทุกไลค์ทุกแชร์ที่กดให้ช่องสนุกดีครับและพบกันใหม่ในคลิปต่อไปสวัสดีครับ